สวัสดีค่ะ อันนี้หลังเลิกงานเด้อค่ะนี่ 5 โมงเลิกงานมาก็ว่ามื้อนี้สิเอาผ้ามาซักเด้อค่ะ อยู่ตู้หยอดเหรียญ พวกผ้าห่ม พวกที่นอนนะคะ เอามาซักแบบน้ำร้อน ซักฆ่าเชื้อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปซักผ้ากันมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งถนน แดดแฮงค่ะ 5 โมงแลง มื้อนี้แดด เมื่อวานนั้นฝนตกพี่น้อง เมื่อวานกับเมื่อก่อนนั้นฝนตก มื้อนี้แดดดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ร้านก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ นี่ค่ะร้าน ร้านนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง แล้วมีรถจอดอยู่สองคัน ว่างหลายอยู่ ร้านนี้ใหญ่นำ นี่เนาะค่ะ นี่พี่น้อง เอาผ้าใส่เรียบร้อยแล้ว เครื่อง 27 เด้อค่ะ เครื่อง 27 กิโล เดี๋ยวเราไปแลกเงินกันเลยค่ะ นี่ ร้านนี้ใหญ่ค่ะ คนก็มีบ่หลาย ที่จอดรถก็กว้างขวางดี เดี๋ยวเราหยอดเหรียญกัน เครื่องหยอดเหรียญ นี่ค่ะ หยอดเหรียญ ถัง 27 บาท มัน 100 ค่ะ หยอดเหรียญเนาะ ประมาณ แบงก์นี่ต้องเฮ็ดดีๆ เด้อค่ะ บ่ซั้นสิบ่ดูด นับเบิ่งก่อนเหรียญครบบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่ะ เรียบร้อย มันสิมีเครื่อง 9 กิโล เครื่อง 14 กิโล ใหญ่สุดก็เครื่อง 27 เด้อค่ะ อันนี้เครื่อง 27 มีสี่เครื่องพี่น้อง ทีนี้เราก็ใส่ผ้าแล้วเราก็ปิดเครื่องเนาะค่ะเนาะ ปิด ดันเข้าไปแล้วก็ล็อกค่ะ ดันเข้าไปแล้วก็ล็อก ทีนี้เราก็มาใส่น้ำยาค่ะ ใส่น้ำยาเนาะ ใส่น้ำยา ใส่ผงซักฟอกลงไป ค่ะ เนาะ นี่ช่องปรับผ้านุ่มนะคะ ปิด หยอดเหรียญ หยอดเหรียญ ถัง 27 กิโลนี่ก็ นี่ 100 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง 27 กิโล 100 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่ะ ทีนี้ก็กดปุ่มนี่ค่ะ ปุ่มเริ่ม รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเวลาก็ขึ้น เดี๋ยวเราสิเอาน้ำร้อน น้ำร้อน เราก็เลือกน้ำร้อนเด้อค่ะพี่น้อง น้ำร้อน น้ำอุ่น หรือปกติมันก็สิตั้งเป็นออโต้น้ำเย็นไว้อยู่แล้ว อันนี้ค่ะ เวลาขึ้นแล้ว 25 นาที 25 นาที นี่ พอเวลาขึ้นเครื่องก็สิเริ่มหมุนค่ะ เครื่องก็สิเริ่มทำงาน นี่ เนาะ ไปเบิ่งกันค่ะ นี่ พี่น้อง เหลือ 1 นาทีค่ะ เหลือ 1 นาที ปั่นแห้งเหลือ 1 นาทีค่ะ ผ้าซักแล้วพี่น้อง แบบสะอาด สะอาดมากค่ะ แต่ที่นี่ก็ นี่ตุ๊กตานี่เกือบแห้งเลยพี่น้องเนี่ย ก็เลยว่าบ่จำเป็นต้องไปอบดอก ก็เลยเอาไปตากลม แค่ตากลมอยู่บ้าน นี่ก็แห้งแล้ว นี่ก็แห้งแล้วค่ะ ไปกลับบ้านก่อนพี่น้อง บัดนี้ไปตากผ้า